ทาทา ยังแอดมิทโรงพยาบาลอาหารเป็นพิษ แต่ได้กำลังใจดีมากจากหนุ่มคนสนิท ก่อนหน้านี้โพสต์ภาพตัวเองขณะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมแจ้งข่าวว่า มีอาการปวดท้องมากพร้อมกับอาเจียนและท้องเสีย จึงได้ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล เพื่อตรวจและพบว่าอาหารเป็นพิษ ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนๆและแฟนคลับ ที่ส่งให้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเรียกว่าทำเอาไอจีหวานหยดค่ะ เมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคนสนิทบุ๊กสิกพัฒน์ที่มาคอยให้กำลังใจ และคอยดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมเขียนแคปชั่นว่าอมิตาพรุ่งนี้ขอให้หายเพียงพี่หนวดกล่าวอมิตาสู้ๆครับ สิกพัฒน์ เรียกว่ากำลังใจดีขนาดนี้ งานนี้รับรองแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ